คนวันนี้เราจะมาแต่งหน้าในรถกันค่ะ นี่คือเครื่องสำอางที่เราหอบมาจากบ้าน ตอนนี้เรากำลังจะไป พิษณุโลกนะคะทุกคนแล้วเราต้องตื่นแต่เช้า ทุกคนดูหมอกนี่ค่ะทุกคนทางเดินของเรา ในวันนี้จะมาแต่งหน้ากันค่ะ นี่นะคะ เริ่มจะได้เราจะมาลงเป็นตัวนี้ เราจะลงไป นี่คือ primer นะคะทุกคน มันจะทำให้หน้าเราสว่างขึ้นก็เบลอรูขุมขนนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเราจะใช้เป็น cushion ตัวนี้ อันนี้เบอร์ สองจุดห้า มั้ง
ห้องนอนเราหลังแรก
ตาคือสีรองพื้น
ผมไม่มีหลัก ผมไม่มีที่มันเต็มหลัก
เราจะมาทากัน ทุกคนเราต้องใช้กระจกช่วย
ฉลาดเสียงดัง
สีมันก็จะเนียนไปกับผิว และสว่างขึ้นมานิดหน่อยนะคะทุกคน
มาไม่รู้ สวัสดีนะ ทัดยอย พัดมาของฉัน ยาว หู
นี่ทุกคนเราก็จะเอาพับ พับนะคะเกี่ย นี่นะคะทุกคนเราไปนั้นเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะทุกคนเราก็จะมาลง คอนซีลเลอร์นะคะ เราใช้ของ
อย่าทำนะยินนะเสียงดัง
มินเล่เหรอ ใช่แหละ เบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคน เราจะมาเกลี่ยกันนะคะ นี่นะคะทุกคนทาแล้ว
เอาเขากะ
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ทา ทาอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ไป
ยังไม่เต็มเลยเหรอลูก นานขนาดนั้น กี่นาทีไปแล้วอะ น้องอยู่ได้เป็นช่วง
อืมนี่ นี่นะคะทุกคนมาเราจะมาทา บัตรของ
สี่ห้า
ลาการ์ดเอ้ย
น็อกดาวน์
ไม่ใช่ บัตรของอะไรก็ไม่รู้นะ ทุกคนจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ เราก็จะมาทานะคะ แต่ว่านี่นะคะคือใช้จะหมดแล้วคือใช้ดีเกินแล้วดูฝาคือมันแตกออกเพราะว่าเราทำตกแล้วมันก็เลยแตกนะคะทุกคน
สั่ง
แล้วว้าว เราจะทากันค่ะ นี่นะคะทุกคนคือเราทาแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยออกสีในกล้องนะคะ ทุกคนจากนั้นเราก็จะทาเป็นบัตรของ โอ ดี บี โอ ตัวนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่สีโคตรจะทรงจะสวย ก็แปะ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 ไป ก็ทา
โอ้ฉันที่บ้านเขาว่าอีฉันเป็นบ้านเด
ทุกคนเราจะทาหน้าแก้มนะ สีมันจะได้ชัดๆ
ฉันเป็นว่าเช ฉันเป็นว่าอาเจ ฉันเป็นอาเจ ฉันเป็นว่าเจ
นี่
ลา
ไปนะคะทุกคนเราจะมาทาตากันนะคะทุกคน
เลย ตกดวงตา
นี่เรามีสองพาเลตนี้
โอลีลาไปดีตะเก
อันนี้คือเบอร์ศูนย์สาม อันนี้คือเบอร์ศูนย์แปดนะคะ
ตะเก
เราจะมาทาทั้งสองเบอร์ผสมกัน
ฟอตูบีเตล ใจเอเลกีตา
อ่ะ เริ่ม เริ่มจาก อุ้ย
กัน
นี่นะคะทุกคนเราจะลงเป็นสีนี้นะคะ ทาทั่วเปลือกตาเลย เราทาทั่วเปลือกตาแล้ว
เฮ้ย
จากนั้นเราจะใช้สองสีนี้ผสมกันนะคะทุกคน
เฮ้ยยาไปแล้ว
ทาตรงบริเวณ ตาตรงข้างหลังหรอเขาเรียกไม่รู้ นี่นะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะใช้พาเลตเนี้ยแบบเอาตรงแบบ
ดังก็คือเมื่อกี้
ข้างล่างตาตรงเนี้ย
โอ้ย
นั่นแหละทุกคน นะคะทุกคนเราก็จะเอากาบเพชรสีชมพูมาทา บนเปลือกตา นี่นะคะทุกคนจะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะคะทุกคนเราจะเอาสีนี้มาทำเป็นขีด dolly eye แล้วก็เอาสีนี้มาทำเป็น dolly eye นะคะ ทุกคนเราจะมาทานี้นะคะ
ไม่รู้
ให้มันเป็นเงานะคะทุกคน
ไม่ต้องคา
นี่นะคะทุกคนเราก็นั้นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะมาดัดหูตรงขนตากันค่ะ พอดัดแล้วนะทุกคนเราก็จะมาทา
สี่เอ็ก แปด
เราเป็นอันนี้ เป็นของพี่แฟดนะคะ
โอ้ย
นี่นะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้โคตรงอนน่ะ จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะมาทาลิปกันแล้วก็เสร็จเรียบร้อย
คุณไม่งอนแล้วฉันหรอก
ลิปอ๋อลืมให้ดูลิป นี่นะคะลิปเราใช้ของ โอ ดี บี โอ อันนี้เบอร์
ไม่
หืม
รักมาก
ศูนย์ สอง
ครับแม่รู้แล้วรู้แล้วเบาๆลูกไม่เจ็บ
นี่แบบเราจะมาทาเพื่อปิดจบกันนะคะ
อัตตูจัด
นี่ ทุกคนเสียน
จัตวาล จักรวาล หาแม่ไม่อยู่ คิดถึง แม่
แต่งหน้ายังไม่เสร็จอีกเหรอลูก
หน่อย นะ
เยอะจะเสร็จแล้ว นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูฟินิกซ์นุชในวันนี้ฟินิกซ์
วิดิกวิ